อาทิตย์ที่แล้วผมมานะครับ ของเยอะมากนะครับ ของเยอะมาก แต่วันนี้ ผมรู้สึกว่าจะ ของจะน้อยลงนะครับ น้อยลงนะครับ ผม ก็เริ่มแล้วนะครับลด 70% วันนี้รู้สึกจะเอา ป้าย 70% ออกนะครับ ผมก็ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูนิดนึง อันนี้ประเภทสินค้านะครับ เทป แผ่นซีดีวิดีโอ ซีดีญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือแผ่นตรงนี้นะครับ ผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูล็อกแรกนะครับ ผมล็อกแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าอย่างสมมติว่าลด 70%นะครับ 3,500นะครับ ผม 3,500 Kenwood นะครับ อันนี้ Kenwood 3,500ก็ ลบ 70% ลองดูนะครับ 2,500นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น EQ หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆดูช่วยกันด้วยนะครับ ไพโอเนียนะครับ ผม เครื่องเล่น ดูหนังฟังเพลงนะครับ integrate นะครับ ไพโอเนียนะครับ ผม 3,500นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโอ้ตัวนี้ 5,000นะครับ 5,000 ของ นี่ครับ ไพโอเนียนะครับ 3,500นะครับ บางตัวก็แพงนะครับ ผมนี่นะครับ ผมให้ดูแบรนด์นะครับตอนนี้ดูแบรนด์แล้วดูราคาด้วยนะครับ 3,500นะครับ <coughs> ส่วนมากฝั่งนี้นะครับ 3,500นะครับ 2,500นะครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะครับ พอดี บอกให้เจ้าหน้าที่เขาลดเสียงเพลงลงนะครับไม่งั้นผมคงต้องใส่เสียงพากย์นะครับ เพราะว่ามันมี เพลงลิขสิทธิ์นะครับ ต้องขอขอบคุณพนักงานนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการ ถ่ายทำคลิปนะครับ ผมให้ดูช้าๆนะวันนี้นะ ผมอาจจะต้องตัดคลิปให้เป็น2คลิปนะครับ 3,500นะครับ ก็ เนี่ยดูนะครับ ผมลงคลิปไปอาทิตย์เดียวนะครับ ผมอาทิตย์เดียวนะครับ จากของที่เยอะๆนะครับ เหลือแค่นี้นะ ให้รีบมานะครับ 70-90% นะ ผมไม่รู้ว่าวันไหนลดบ้างนะครับ ลดจากป้ายนะครับ คือผมถามพนักงานเขาแล้วนะครับ ว่า รายการลดราคานี้ลดยังไงนะครับ เนี่ย คือมันต้องมาลองนะครับ มันต้องมาลองนะ บางคนก็ถามว่า ของเก่าขนาดนี้เขาซื้อไปทำอะไรเขาก็ มันมีคนชอบนะครับ มันความชอบมันไม่เหมือนกันนะครับ คือบางคนก็ซื้อของเก่าที่แพงนะครับ บางคนก็ซื้อของใหม่ที่แพงนะครับ ซึ่งก็การใช้งานมันก็แตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นของ แบรนด์ญี่ปุ่นนำเข้านะครับ อาจจะต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ ในการรับฟังด้วยนะครับ คือลำบากพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วง่ายนะครับ อันนี้เขาซื้อไปสะสมก็มีนะครับ ซื้อไปปล่อยต่อนะครับ ผม นะ เนี่ย อันนี้5,000นะครับ แบรนด์นี้เลยนะครับผม5,000นะ สำหรับคนที่ ถ้า5,000ก็ลบ70% นะครับ ต้องมาให้ตรงวันด้วยนะ บางทีมันก็คือบางวันเขาก็ยังไม่ลดนะครับเขาลดเป็นบางวันนะครับ ต้องดูทางเพจนะครับ เพจของร้านเดี๋ยวผมจะขึ้นแปะเพจไว้นะครับ ผมให้เห็นว่าเพจอะไรนะครับ สามารถ add ไลน์นะครับ แล้วก็สอบถามไปได้นะครับ ผม เบอร์โทรเก่าที่ผมขึ้นไว้ในคลิปเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ คือ มันเป็นเบอร์โทรที่เขาไม่อยากให้ติดต่อกับพนักงานนะครับ ก็คือจะมีเพจอย่างเดียวนะครับ เนี่ย5,000นะครับ ของยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่านะครับ5,000นะ การันตีด้วยแบรนด์นี้เลยนะครับ ของโซนี่นะครับ ผม3,500นะครับ อันนี้ก็3,500นะครับ ของยามาฮ่านะครับ ผมฝั่งข้างบนนะครับ ข้างล่างนี้ก็ นี่นะครับ แบรนด์นี้เลยนะครับ ส่วนมากก็ คนที่เข้าเล่นเครื่องเสียงแนวนี้นะครับ ก็จะ คุ้นเคยกับแบรนด์เหล่านี้นะครับยามาฮ่านะครับ ผมเคนวูด บางตัวผม <laughs> ไม่ได้ออกเสียงก็ต้องขออภัยด้วยครับ <coughs> คือไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวออกเสียงผิด เคนวูดนะครับ Onkyo นะครับ ผมเนี่ย ผมออกเสียงถูกไหม Sharp นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวดูไปช้าๆเลยวันนี้ผมจะตัดให้เป็น สัก 2-3 คลิปนะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ คราวที่แล้วผมมาผมอาจจะ สาธยายไวไปนิดนึงนะครับ คือผมถ่ายรวมนะครับ คลิปนั้นก็มีความยาวอยู่พอสมควรนะครับ นี่ ไพโอเนียนะครับ ผม นี่ โอ้น่าเสียดายนะ สำหรับคนที่มาช้านะครับ เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าให้รีบมานะครับ เนี่ย ผมมาคราวที่แล้วใน 2-3 ชั้นนะเนี่ยนะ อันนี้เหลือแค่แบบ นิดเดียวนะเนี่ย ผมว่ายุบไปเยอะเลยนะครับ ยุบไปเยอะเลยนะ 2,500นะครับ รู้สึกว่าคนจะซื้อไป เนี่ยครับ จะหมดอยู่แล้วนะ <laughs> ต้องบอกว่าเกือบหมดนะครับ 2,500นะครับ อันนี้5,000นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย มันคือเครื่องอะไรครับเนี่ย5,000เขามีนะครับ3,500นะครับหลักๆเลย3,500 2,500 2,000โหอันนี้4,500นะครับ แบรนด์ของยามาฮ่านะครับผม ยามาฮ่านะครับ3,500นะครับ แล้วก็ ซึ่งฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเหมือน กีตาร์นะครับเขาจะไลฟ์ขายทาง เพจนะครับทางเพจของร้านนะครับของ Lucky Home นะครับ สามารถติดตามทางเพจได้นะครับผมมีการไลฟ์สดขาย กีตาร์นะครับอันนี้ก็เป็นโซนี่นะครับ 3,500 นะ ไม่ธรรมดานะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันเปิดได้หรือไม่ได้นะครับ โอ้อันนี้เปิดได้วะ น่าจะได้นะครับ เนี่ยเอาชิบหายแล้ว เปิดไม่ขึ้นนะดูดได้ โอ้โหรุ่นเก่ามากเนี่ย 3,500 นะครับ เนี่ยหลงเหลงเลยนะ มาคราวนี้ผมว่าหลงเหลงเลยอ่ะ คือจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาจ้องการลดราคานะครับ คือกลุ่มที่เขาเล่นเครื่องเสียงแนวนี้นะเขาจะจับไปปล่อยต่อนะครับเขาก็จะ จ้องดูว่าช่วงปลายปีนะครับของ Lucky Home ก็จะมีการ ลดราคาแบบนี้นะครับ ก็จะรีบ เขาก็จะรีบมาโกยพูดง่ายๆนะ รีบมาโกยนะครับอันนี้ ก็คือเขากำลังไลฟ์สดนะครับทางเพจนะครับก็คือ กีตาร์นะครับกีตาร์มือสองนะครับสำหรับ ท่านที่อยากได้นะครับก็รีบไปดู ไลฟ์สดนะครับกีตาร์นะครับฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับเสร็จไปสองล็อกนะครับสองล็อกนี่เห็นไหม หายไปเกือบครึ่งนะครับ <laughs> ผมบอกแล้วให้รีบมาเนี่ย โอ้โห ดูครับดู นี่ โอ้โหมิก เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย นี่นะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น10,000 15,000นะครับ15,000นี่ครับ15,000นะครับตัวนี้ โอ้สวยมากเลย นี่นะครับโอ้อากาศร้อนนะครับวันนี้นะครับขออภัยนิดนึงผมเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วเนี่ย อันนี้5,000นะครับ นี่นะครับออนเกียวนะ5,000 5,000อันนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นนะครับ15,000นะครับ15,000 15,000เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปผมถ่ายรูปนิดนึงนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ 3,500 นะครับของอะไรเอ่ย ของ แบรนด์อะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะ นี่ 5,000 นะครับ 3,500 นะครับ อันนี้ของนี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นนะครับ ตัวนี้รู้สึกจะ 7,000 นะครับผม 7,000 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ เป็น EQ นะครับ 2,500 นะครับ 3,500 นะครับ เห็นไหม เท่าที่เหลือนี่รู้สึกว่าจะมีแต่ของแบบ ค่อนข้างจะเก่าเลยนะ 2,500 นะครับ โอ้ขนาดผมมาแค่วันเดียวแล้วเนี่ย รู้สึกว่า สินค้านี่ยุบไปครึ่งต่อครึ่งนะครับผมครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ผมถามพนักงานเขานะครับเขาบอกว่า รายการลดราคานี้มันไม่ได้ทุกวันเสมอไปนะครับต้องดูทางเพจด้วยนะครับอาจจะมี ช่วงไหนลด 90% ลด 70% นะครับ ลดคือลดจากป้ายนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะลดไหมเนี่ย คือไม่เห็นติดป้ายลดราคาเลยนะวันนี้นะ ฝั่งนี้นะครับ 3,500 นะครับ 2,500 ผมถ่ายรูปไว้นะครับ เครื่องเล่น แผ่นเสียงนะครับแผ่นเสียง 3,500 นะครับ เนี่ยครับ ดีนอนนะครับ ยามาฮ่า โซนี่ 3,500 นะครับ โซนี่นะครับ โอ้นี่นะครับผม ตอนแรกผมว่าจะ ทำเป็น สัก2คลิป3คลิปนะ แต่ดูแล้วถ่ายไม่เท่าไหร่หมดแล้วนะเนี่ย คือหมดจริงๆนะเนี่ย คือมันน้อยมากเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับคือ <laughs> ต้องบอกว่าให้รีบมานะครับ อย่างพวกแอมกีตาร์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกีตาร์ฝั่งนี้ก่อน เนี่ยกีตาร์ที่เขาไลฟ์สดขายนะครับก็ เนี่ยนะครับ เขาจะไลฟ์สดขายกีตาร์นะกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอม กีตาร์นะครับผมแอมกีตาร์ มีแอมกีตาร์ขายด้วยนะครับฝั่งนี้นะ แอมกีตาร์ไม่ได้ติดราคานะครับ คือ ถ้าตัวไหนไม่มีราคาแจ้งก็ให้สอบถามกับ พนักงานนะครับ พนักงานก็จะมีคำอธิบายให้ลูกค้าได้ฟังนะครับ คือ ผมจะขึ้นเบอร์ไลน์ไว้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คร่าวๆสักหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ให้รีบมาเด้อ สำหรับคนที่ยังไม่มานะครับ เหลืออยู่แค่นี้เองนะ ต้องบอกว่าเหลืออยู่แค่นี้เองนี่ นะครับ เพราะว่าจากคราวที่แล้วที่ผมมานะครับ จากที่แบบไม่มีที่จะวางนะครับ คือ เป็นดงดีกว่าตอนนั้นนะเมื่อวานเนี้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ผมมานะครับ แต่อาทิตย์นี้รู้สึกว่า <laughs> เนี่ยแหละครับ จะเหลือเฉพาะเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเหลือเฉพาะอย่างนี้เลยนะครับ